กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมพีเดอร์แล้วก็ในวันนี้นะคะเราจะมาเล่น Minecraft กันอีกนะไม่กันอีกแล้วไม่ได้เล่นมาประมาณสักประมาณ หนึ่งชั้นโอเคเราไปเริ่มกันเลย เป็น map หนึ่งนะ map หนึ่งนะ เคฟค่ะ เคฟครับ เอาลิปเปียงอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยขาดหายใจไม่ได้อะ อ้าว What? ใครไปออกคอมเมนต์ ไอ้สลอดฮะทำไมอ่ะ เอาทุกคนนะเป็นไหว นี่นะ เวทเอาไม่มีเวลา อะไร ไม่เวลา เวลาหมดเหรอใช่ไหม เออ เฮ้ย จะมา บาป พีเอ็ก นี้ เฮ้ยนี่มาแล้วทุกคนนะ จะจบคาซีนะ อะไรอ่ะ สวัสดีครับคุณลุงโอ้ no ตามฉันมาฉันช่วยแกเลย เอาคุณลุงช่วยแล้วผม ลุงจะช่วยอะไรผมผมจะตามคุณลุงตลอดเวลาอ่ะ โอ้ย ลุงคุณลุง อ่ะ อ๋อนี่เลยใช่ไหม อ๋อนี่คือเกมมันจะทำให้เราเป็นอย่างนี้ Oh my god ตกที่ไหนวะเนี่ย What happened? พอดีผมเป็นคนไม่ชอบทำ แต่ไม่ค่อยลงทำมาน่ากลัว <laughs> Oh, what happened? What happened? โอเคมาละไอ้นี่ ทุกคนฮะดูดิฮะอุ้ยโคตรสวยทุกคน โอ้เฮ้ โอ้ฮัลโหล
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
โอเค
And on and on we'll go.
พอจะขุดก็ขุดไหมเนี่ยโอเค ทุกคนเราต้องมาไหนนะ โอ้ย โอเคขุดได้ละ มา ไปหมดเอาไว้เชื่อให้เรา อันนี้ไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เอาไปอ้าว นี่ที่ไหนเนี่ย มีลาพีด้วยอ่ะขุดลาพีแล้ว ปั๊บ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  นี่เราลาพีแล้ว โอ้เราทำอะไร ขุดลาพีเถอะโอ้อะไรเยอะ <coughs> ไปขโมยไฟมา ไปขโมยไฟไปทุกคน นี่ โอเคเรียบร้อยขโมย นะ ข้างบนนะ โอ้มีหินเยอะหินเยอะเฮ้ยนี่ไงหมู่บ้านของคนเนี่ย ว้าวนี่เจอหมู่บ้านแล้ว ขุดไปได้ โอ้โห frame rate อ่ะฮะ ได้ของจะเป็นไงสวัสดีครับผมเจ็คไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอ่ะเขาชื่อว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ บิ๊ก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 บีอันนี้เขาชื่อว่า อ่านไม่ทัน เราไม่อยากเราคงคุยกับเขาหน่อยสิ ผมจะไปมั่ว Oh no ลูก ฮะ ผมจะแปลมั่วแล้วกันนะ แปลมั่ว โอ้ไม่ เราต้องอัปเกรดของจากเราต้องอัปเกรดอาวุธของเราแล้วจาก Villager อะไรก็ไม่รู้ยู คุณต้องไปหาเขา ที่ อะไรก็ไม่รู้เมนเจนและ Villager คนนั้นขอความช่วยเหลือคนคืออะไรวะ แบบมั่วๆน่ะไม่ต้องสนใจไม่จะไปถือสา อะไร อุ้ย ตกลงไปย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่ ทุกคนนะผมต้องไปทางนั้นหรือเปล่า มันจะ ต้องไปทางนั้นเนี่ย คลิปนี้อาจจะยาว แล้วผมขอวิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะ อยู่โอ้นี่เรามาเจอแล้วฮะ นี่ เทสิ เวียเขา เวเลเจอร์ โอเค โอ้ เอ็กซ์ลอดแล้วก็นี่ บล็อกสี่อันเนาะ นี่พี่ฮอส ก็อีแกะ เราได้ มันบายเขาได้นะเราสามารถปนได้ เกมไม่ให้เราตีป่ะ ไม่รู้นะทุกคนนะแล้วเราก็ปรับมาตี เราเป็นเด็กไม่ดี เด็กไม่ดี โอเคดีมากขอบคุณนะครับ เป็นเด็กไม่ดีของเทส นะฮะ ว้าวโอเคเรามาแล้วนะทุกคน <coughs> เขาเรียกว่าเล่นนะเขาเรียกว่าเป็นเด็กดื้อต่อสังคมนะ นี่ไงทุกคนนะบล็อกสีแดงไปทางนี้โอเค เขาให้เรานำทางหาบล็อกสีแดง โอเคบล็อกสีแดงบล็อกสีแดง อันนั้น อ๋อถ้าเป็นสีเขียวคือถูกใช่ไหม ง่ายอ๋อ copper cave แร่ copper ทำหงแร่ copper แถมนั่นไง อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม ข้างในนั่นใช่ไหมนะ เตรียมที่ขุด กิน copper cave โอ้ ตกไม่เป็นไรเว้ย โอ้ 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 ไม่ก็นักปักกวนระดับเซียนนะ บอกเลยไหมคะไม่ไหมคะกระโดดเท่าผมได้ อ๋อไม่ตกกูเจ็บ กระโดดลาวาเจ็บไหม โอ้ ว้าวว้าวว้าวตกไม่เจ็บแต่โดนลาวาเจ็บ โอ้ โห ไม่น่าลองของเลย เราจะมีวันหิวไหม อย่าตายอย่าจะตายแล้ว จะตายแล้วอย่าโอ้ตายแล้ว กูถ่ายมันก่อนทุกคน ผมว่าเราน่าจะต้องเป็นสไวเวลนะถูกแล้ว เพราะแล้วมันนะให้เราขุดไง ถ้าเราปรับโหมดเขียวทีแล้วก็ถ้าเราปรับโหมดอเวนเจอร์ไอ้ ยี่ อยากด่าจริง ตบหน้าเข้าไปทีนึง ตบหน้าเข้าไปทีนึงทำไมมันเดินช้า ฟันตูด มัน drop อะไรเลย มันจะ drop ไปเนี่ย มันจะเกิดเรื่อยๆไหม ไม่รู้มันจะเกิดเรื่อยๆหรือเปล่าจะยากเกิดก็พอ สะดุ้งอ้าว ว้าว อย่า ไม่ต้องโผล่ตัวอะไรมาแล้ว ตำไง ไม่มีใครต่อสู้เรื่องการกระโดดได้จริงๆ การกระโดดนี่ต้องยกให้เขาเลยโคตรกาก โหอันนี้ต้อง ว้าว นี่ เฮ้ยเก็บ อ่ะ จุดตรงนี้โอเค ดี ดีจริงๆเลย บักบ๊อบ แกปากกลัวก็หัวร้อน มันจะไปทางไหนอ่ะทุกคนนะผมขอปากกลัวโอ้ทุกคนเราก็นั่งบึงตั้งนานเลยมันต้องต่อตรงนี้ฮะหาบอกมาต่อโอ้ย มา ได้แล้วเราก็ขุดเลสแร่ copper ปรับแร่ copper ฮะ ทั้งส้มทั้งเขียวฮะครบชุด เฮ้ๆ ขุดเยอะๆเลยขุดเยอะๆเลย ขุดเยอะๆขุดเยอะๆขุดเยอะๆอย่าตกอย่าตกแล้วของดี เราขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ ทางอะไร เราขึ้นมาไม่ได้ ว้าว ว้าวอยากตาย กดเทียนมาดีกว่าแป๊บโอเคได้มา26ก้อนน่าจะเพียงพอ ไป คน นี่เราเจอเลย โอ้แต่เราต้องทำภารกิจของเราก่อนฮะ โอเคเราจะไม่สนใจแร่เหล็กนะ ไม่ใช่สิ่งจำเป็นก็จะทุกคนนะพอกับไอ้เมื่อนั้นก็เรามาคุยกับคนนี้ โอ้ โลยไปละ คุณยายเขาไม่ให้เราเข้า ฮะไม่ให้ผมเข้าอ่ะครับผมอยากเข้าอ่ะครับมีอะไรปะคุณยาย คุณยายห้ามทางผมผมอยากเข้า ไปเลยโอเค โอ้ทรยศ ตับไฟให้ด้วย นี่ไงทุกคนดีมาก เอานี้ไปกินนะคุณยาย เอาไฟอีกอันนี้ไม่เอาไฟคนนี้แทนนะคุณยาย เห็นไหมล่ะคุณยาย คุณยายให้คุณจะพังแล้วคุณยายซ่อมได้ ยายโอ้ซ่อมไม่ได้หรอก โคตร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 เป็นเด็กคนเลยอยู่ต้องกดไอ้มาด เฮ้เฮ้เฮ้ ดูให้ดี ดีไม่ให้ดู โอเคฮะเรามา เรามีราคาแต่เราไม่ใช่นะเด เขาเป็นไม้เป็นไม้ ก็เป็นไม่ใช่ อันนี้ แป้ม แล้วก็ ดีนะทุกคนนะน้องคนโอ้โหคุณยาย ยายนี่สุดยอดเจ๋ม ชาเนี่ยบอกไม่หมดเนี่ย คุณยายนี่มันเจ็บแมวจริงเลยผมเอาไหม ตรงมาแล้วหลานมาแล้วมาปวนคุณยาย คุณยายแล้วผมมาไหมโอ้ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วยายเนี่ยโอ้โหอยู่ที่นี่มาตั้งนานเจอแกนะปวนยายนี่น่ารำคาญจริงเลย เอามายายโอ้โหหลานคนนี้มันไม่ได้เล่น ฮะ นักปลากลัวมือชีพก็ต้องแพ้ทาง เอา โอเคดูนะมันตกไม่เจ็บนะ คนที่ดูคนที่ข้ามมาดูมันจกไม่เจ็บนะมันต้องหาว่าผมโป โอเคไม่ขึ้นละโอเค Hell boy Hell you boy นะ Hell you boy นะกิน Hell you boy กันไหม ไม่ใช่ เอ้ Hell boy ไม่ใช่กิน Hell you boy กันไหมทุกคนเราจะมาขุด ผมรอเลยถ้าคลิปบั๊กทุกคนจะร้องไห้น้ำตาไหลตาย มาว้าว โอ้ my god ตกลงไปนี่มันตายเนี่ย โอเคไม่มีอะไร กันแต่ว่าก็น่ากลัวอยู่ดิ ตรงไหนมันน่ากลัวก็ไม่ทุกคน ก็ตกพลาดเข้าไป นะ ไอโอ ทำไมวะทำไมต้องปลากลัวว่า แบบนี้ทำไมไม่ตั้งชื่อปลาเกลือสมัยเลเตอร์ไม่ใช่อ้าว อ๋อยูเค อ๋อมาสปาวนี่อ๋อมันจะเซฟ โอ้ยูเคจริงๆมาอะไรจ้ะ โอ้ my god กระตุก แปะโอ้ ตายครับ ฮิว ไปแล้วทุกคนนะเราไม่สนใจ น่ากลัวจริงๆเลยแล้วสิเด็ด สิ่งที่น่ากลัว ใจเย็น เดี๋ยวเอาหมัดไปต่อยคนสร้างแล้วตอนนี้ เฮ้ยโคตรยากเลย โคตรยากเลยทุกคน ทาง มันทางไว้ มันทางแค่นั้นแหละ easy easy จะขึ้นไม่ได้สิ easy โอเค วิธีการปากัว บอก ช่างฮะ วิธีการปากัวของ เยี่ยมแต่ เราจะขึ้นมา ตรงนี้ทำแป้มมาเลย ขึ้นถูกแล้วใช่ไหม อันนั้นจะถูกแล้ว ถูกก็ ถูกบ้าน ถูกบ้านอะไร ถูกบ้าน ใช้วิธีการปากัวของดีม ฟังเสียงชัดๆนะครับ ทุกคนก็แบบโอ้โห คนนั้นมันขึ้นไม่ได้ทันที โอ้ทุกคนนะผมมาติดอยู่ตรงนี้ <laughs> ติดอยู่ตรงนี้โอ้มา โอเค ไม่ได้เหมือนกัน เพราะนั้นมันเด็กของคน ลำบากลำบนจริงๆ มานั่งแบบ โอ้ไม่ได้ไม่ใช่วิชาดีผุดเพลินในสายเลือดโอ้ มาได้แล้วทุกคน โอเค เราไปหาคน ไปหา คุณผู้หญิงไปหาผู้หญิงไป อากันเราไปหาผู้หญิงกันปะเอ้ยหนู กลับมาอีกแล้วเหรอ กลับมาแล้วคุณยาย โอ้ไปเอาอาหารจากท่านได้เลยนะ คุณยายได้ ขอขโมยสักอันหนึ่งได้ไหมคุณยาย เอ้ยแกขโมยมาเลยนี่นะ ไอ้คุณยายผมได้ขโมยมาขอสามอัน เอ๊ะก็ได้เห็นมันคนหมู่บ้านนี้นะ โอเคครับ ทุกคนน่าฉลาดล้ำลึก <laughs> ฉลาดจ้า เราไม่ยุ่งกันเลยฮะจุดเกาะเนี่ยเราไม่สนใจเลย แล้วนี่มันจะพังแล้วฮะโชเวอร์นี่ฮะ มาเลยมันจะพังแล้วอ้าวโล่จำเป็นนะเพื่อนะคงมันมีการประจนภัยฮะ มาทุกคนนะเราขอ เราจะมาใส่โล่ฮะ ปรับไม่ยังเท่อะ ก็อย่าเก็บไปให้หมดนะ เลี้ยงฮะโอเค แป๊บนึงนะ โอเค pickaxe มา นี่ของไม้ต้องอยู่หน้าเลย บอกเลยของไม้ต้องอยู่ข้างหน้า อ๋อของที่มันอยู่ตรงนี้คือเราเปลี่ยนไม่ได้เราย้ายไม่ได้ อ๋อฉลาดทั้งนั้นโอเคก็สำหรับในคลิปนี้ฮะเราก็จบไว้แค่นี้ก่อน นะแป๊บนึง โอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้ฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายโอ้โหไปละ ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอาวกาศจุ๊บจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย